I dare you to fix me.
สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชก็จะมาทำเมนู ผัดหมู ผัดเผ็ดหมูใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเป็นถั่วฝักยาว แล้วก็เนื้อหมูนะคะ นี่จะเป็นพริกแกงนะจ๊ะทุกคน เป็นพริกแกง หอมหอมนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยเป็นพริกแกงเนาะ ป้านุชไม่ได้ตำเองนะคะ ซื้อมาเนาะ ที่นี่ก็จะเป็นกิโลละ120นะทุกคนพริกแกง ส่วนผสมของป้านุชก็จะมีน้ำอะไรเนี่ย น้ำมันหอยเนาะ น้ำมันหอย แล้วก็ <coughs> แม็กกี้หน่อยนะคะทุกคนจ๋า ต้องขออภัยเนาะ เสียงเคอรี่มาส่งของ <laughs> เป็นชูรสแล้วก็รสดีนิดหน่อยนะคะทุกคน ส่วนผสมก็มีน้ำมันนะคะทุกคนจ๋า น้ำมันพืชนะ เมื่อกี้เสียงเคอรี่มาส่งของนะทุกคน ต้องขออภัยเนาะ ตามเลยจ้า เดี๋ยวป้านุชก็จะทำเลยนะคะทุกคนจ๋า สตาร์ทไฟเลยนะคะ นี่ เร่งไฟของเราเลย ตอนนี้ป้านุชก็จะผัดพริกให้หอมนะคะทุกคนจ๋า กลิ่นก็จะฉุนหน่อยนะ ผัดพริกให้ไหม้ๆหน่อยเนาะ ไม่ให้ไหม้หรอกไอ้เหลืองๆทุกคน ต้องขออภัย ตอนนี้ก็ใส่หมูลงไปเลยจ้า ตอนนี้ใส่หมูลงไปแล้ว เราก็จะใส่ น้ำมันหอยลงตามไปด้วยนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันหอยใส่รสดีลงไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาถั่วใส่นะทุกคน ถั่วฝักยาวใส่เนาะ <coughs> No, นี่แหละ นี่แล้วก็ใส่ถั่วลงไปเลยจ้า คือผัดเผ็ดถั่วนะคะทุกคนจ๋า ผัดเผ็ดหมูใส่ถั่วฝักยาวเนาะ ก็เรียกว่า ผัดเผ็ดหมู ใส่ถั่วฝักยาว ทุกคน หน้าตาออกมาเป็นยังไงคะทุกคนจ๋า หน้าตาน่าทานไหมคะ ดูแล้วหอมหอมทุกคนหอมมาก ดูนะ หอมจริงๆ อีกแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วนะทุกคน ชิมดูนะ อร่อยจ้ะทุกคน อร่อยอร่อย แค่นี้ก็สุกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะไปทานข้าวกันเลยเนาะ มาทานข้าวกับป้านุชนะคะทุกคนดูนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคนจ๋าอร่อยอร่อยนะยั่วมากเลย ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะทุกคนจ๋า บ๊ายบายนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
I dare you to fix me.